ข้อนี้ครับมีกี่กลุ่ม
5
แต่ละกลุ่มมีกี่อันครับ
6
ตอบว่าได้มีเท่าไหร่ครับ
5 1 5 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30
ตอบ
30
ถูกต้องข้อต่อไปครับ
ต่อไป
ข้อ7
ข้อ7
ถ้าอย่างนี้มีกี่กลุ่มครับมีกี่กลุ่ม
4 กลุ่ม
กลุ่มละ
7
7
4 1 4 4 1 4 4 2 7 4
4 1 4 4 2
4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28
ตอบ
28
ถูกต้องข้อต่อไปข้อ10มีกี่กลุ่มครับ ข้อ8ก่อนนิยามต้องให้นิยามก่อนนิยามอย่างนี้
6 1 6 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36
ตอบ ถูกต้องข้อต่อไปครับข้อ9
36
7คูณ8 7คูณ8มีกี่กลุ่ม7คูณ8มีกี่กลุ่มครับ7คูณ8มีกี่กลุ่มแต่ละกลุ่มมีกี่อัน
7 1 7 7 2
มึงตอบกูก่อนนะเด้
7กับแม่ ตลกมากเลย
พี่ดึงก็หน้าขมำลงมาแล้วปล่อยดิฮีโร่